เราเกษตรกรกสิกรรมถาวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
ก็ปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาหามทำไป พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม้โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเราโลกนับเข้าว่าเราเลิศไกล
งานต้องการกำลังทำกสิกรน้อมนำจากรำทำไป
เม็ดเหงื่อทุกหยาดที่ไหลเหมือนเหงื่อชาวไทยไหลหลั่งรวมกัน เราเกษตรกร เราเกษตรกรช่วยงานกสิกรกสิกรของไทยไม่ได้อนาทรอนาทรร้อมใจอยู่กินกันไปสุขใจนิรันดร์
เราเกษตรกรกสิกรรมถาวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
ก็ปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาหาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชีวิตเป็นสุขสนุกกับเศรษฐกิจพอเพียง วันนี้เราสองคนพ่อลูก จะมาพูดเรื่องอะไรกันคะ พ่ออย่าบอกนะคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนการทำห่อหมก <laughs>
<laughs> ไม่อยากจะมาเรียนภาษาไทยวันละคำ
ค่ะ เริ่มจากอะไรดีคะ
ยกยอปอปั้น
ยกยอปอปั้นน่าจะแปลว่า พูดอะไรที่เกินจริงเกินให้คนฟังรู้สึกแบบว่าภูมิใจอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คนไทยชอบยอ
ก็ในถ้าเกิดว่าจากที่เรียนมาคำว่าแบบเยินยอยกยอน่าจะแปลว่าพูดเกินความจริง มากเกินความจริงอย่างนี้ถูกไหมคะ
ถูกต้อง คือยอก็คือเกินความเป็นจริงแต่ก็มีเนื้อความจริงอยู่บ้าง
ค่ะ
ก็เรียกว่ายอ แต่นี่คำไทยเราเนี่ยถ้ายกย่องยกยอชมเชยยกย่องอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นคำที่คนฟังแล้ว
ดีใจ
ชื่นใจยังดียังดียังดียังมีความรู้สึกดีๆต่อกัน ก็อยากจะมาลงไปถึงต้นไม้ชนิดหนึ่งที่คู่บ้านคนไทยมานาน แล้วก็ถือว่าเป็นไม้มงคล
ค่ะ
คือต้นยอ หรือไม้ยอ มันทำไมเขาจึงบอกว่าเป็นไม้มงคล เขาจะปลูกที่บ้าน
เคยได้ยินแต่มะยม
นิยมยกย่องนิยม
มะม่วงอะไรอย่างนี้นะคะ
คนนิยม ต้นยอก็คนขนุนก็ อุดหนุน
อ
ยอก็คืนเยินยอยกย่องสรรเสริญ
ม
ฉะนั้น ปลูกมานานแต่กุศโลบายของคนโบราณนั้นน่ะ เขาเข้าใจในเรื่องของสรรพคุณของต้นยอ ยอนั้นน่ะแต่เดิมคนไทยเรารู้จักกันเอามาทำอาหารกินนี่
ตัวสุก็รู้จักอย่างเดียวห่อหมก <laughs> ใบยอ
ห่อหมก ห่อหมกนี่คือ อาหารที่เข้ากันได้แต่ภูมิปัญญาของคนโบราณนั้นเข้าใจ ลึกซึ้งมากกว่าเราแต่เรามองข้ามไป การที่เขา เอาใบยอ มาห่อหมก กับแกงอ่อม หั่นแกงกะทิ
ค่ะ
สองอย่างเนี้ย เป็นอาหารหลักของคนไทยแล้วก็ใช้ใบยอมาเป็นวัตถุดิบ
ใช้ใบแก่ใบอ่อนใบอะไรคะพ่อ
ใบกึ่งอ่อนกึ่งแก่ใบ
ประมาณไหนคะที่เรียกว่ากึ่งอ่อนกึ่งแก่
อันนี้กำลังนี้
อันนี้คือใบจริงเลย
ใบอ่อนๆในนี้อ่อนๆหน่อยเนี่ยเอามาทำใบยอทีนี้อยากจะพูดเรื่องแบบว่า ทำไมคนโบราณเขาจึงนิยมเอาใบยอมา กินกันเป็นห่อหมกหรือแกงอ่อม
มันจะต้องมีประโยชน์แน่นอนเพราะว่าคนโบราณมักจะเล็งเห็นประโยชน์ของพวกพืชผักผลไม้อะไรต่างๆที่นำมาทำอาหารโดยแอบแฝงไว้
ถูกต้อง พ่อก็ไม่เคยได้สนใจเขามากนะ
ค่ะ
พอมาศึกษาแล้วมาปลูกมาทำขึ้นมาเนี่ยเมื่อสัก10 กว่าปีเนี่ยเคยประเทศไทยเราเคยฮือฮากันเรื่องน้ำลูกยอ
ใช่
น้ำลูกยอ
แต่ว่าน้ำลูกยออันนั้นน่าจะนำเข้ามาจากต่างประเทศหรือเปล่าคะพ่อ
เขาบอกว่าต้องมาจากไตติ พ่อก็บอกว่าโอ้ยลูกยอนี่มันคล้ายเคียงกันประเทศไตติเขามีลูกยอของเขาพันหนึ่งดินของเขาดีมันมีภูเขาไฟมันดินมีเกาะดินมันมีแร่ธาตุมากกว่าของไทยเรา
อืม ค่ะ
ขวดหนึ่งเป็นพันๆ
ใช่แพงมาก
กินกันโอ้โห ต่างๆน้ำลูกยอแล้วก็เงียบๆไปเนื่องจากว่า direct sale หรือขายตรงกันไปขายกันมามันก็ค่อนข้างจะบวกราคาเข้าไปมากเกินไปคนกินก็กินไม่ไหวประโยชน์ก็ดีแต่ว่า สู้ไม่ไหวเรื่องราคา
ค่ะ
แต่จริงๆของไทยเรา พอพูดอย่างนี้ปั๊บพ่อก็ศึกษาดูว่าใบยอของเราล่ะแล้วต้นยอของเราเป็นไงโอ้โหสุดยอดเลย ใบยอเนี่ยนะ
ค่ะ
มี แร่ธาตุต่างๆวิตามินต่างๆเนี่ยมากมายวิตามิน A เนี่ยนะ มีมากถึง 40,000 ยูนิตต่อ100 กรัม
อืม
ไม่กี่ใบหรอกเป็นหมื่นเลยนะ วิตามิน A เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะที่บำรุงร่างกายเราดี
ค่ะ
แต่ที่พ่อสนใจมากก็คือแคลเซียม
ค่ะ
แคลเซียมเขามี100 กรัมเนี่ยเขามีแคลเซียม ถึง350 มิลลิกรัม
350มิลลิกรัมถ้าเปรียบเทียบกับอะไรง่ายๆให้พอเราจะเห็นภาพได้ไหมคะพ่อ
นม มากกว่านมมา3 เท่า
อืม
มากกว่านมมา3 เท่าเรากินนมเพื่อจะบำรุงร่างกายโดยเฉพาะแคลเซียมเพื่อบำรุงกระดูกใช่ไหมเราก็ว่านมนี่มีแคลเซียมเยอะอยู่แล้วก็กินกัน
ค่ะ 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 แต่ใบยอมเยอะกว่า
ใบยอมีมากกว่าถึง3 เท่า
อืม
พอถึงตรงนี้ปั๊บพ่อมานึกถึงตัวเองละ พ่อเนี่ย ก็มีโรคประจำตัวอีกเมื่อสัก10 กว่าปีเนี่ยพ่อไปเช็คร่างกาย ผู้หญิงที่มีลูกเขาก็จะกระดูกพรุนละเพราะคนอายุสัก50มันก็จะกระดูกพรุน แต่พ่อเป็นผู้ชายโดยทั่วไปก็จะไม่กระดูกพรุนนะ แต่พ่อนี่เลยพรุน พ่อก็ขั้นกระดูกผุ
อืม
เนื่องจาก เหตุ 2-3 อย่างหนึ่ง พ่อไม่ค่อยได้กินนม
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กก็ไม่ค่อยได้กินนมเรียนก็ไม่ค่อยได้กินนมร่างกายเราก็ขาดแคลเซียม สองพอ โตขึ้นมาทำงานก็ไม่ค่อยกินนมอย่างเก่งก็กลัวจะขาดแคลเซียมก็กินนมถั่วเหลืองก็ได้ไปหน่อยเดียวฉะนั้นพ่อเนี่ยร่างกายขาดแคลเซียม กับอีกส่วนหนึ่งก็คือ พอไปเช็คที่โรงพยาบาลรามา ฮอร์โมนโปรเกสเตอโรน ฮอร์โมนเพศชายพ่อเนี่ย
ค่ะ
ต่ำ
อืม
200 กว่า 200 กว่าหน่วยเอง ฉะนั้นมันทำให้กระดูกการสร้างกระดูกเนี่ย น้อย
น้อย
แล้วการสลายตัวของกระดูกเนี่ยมาก พอไปเข้าทีสแกนพ่อไปเช็คร่างกายนะ ผุตามก้นไอ้ตามกระดูกขาแต่กระดูกแขนเนี่ยพ่อผุหมดแล้วแล้วก็เล็บเนี่ยถูกไม่ได้นะถูกก็ฉีกเลย
อืมหมายถึงว่าเล็บจะบาง
บาง
นั่นก็คือเป็นโรคของคนที่ขาดแคลเซียมใช่ไหมคะ
กระดูก ขาดแคลเซียมฉะนั้น หมอที่โรงพยาบาลรามาก็ให้พ่อกินนะแคลเซียมวันละ1 เม็ด เม็ดละ250 มิลลิกรัม500 กรัมวันหนึ่งกิน500
500 กรัม
กรัม
ค่ะ
ต่อวัน
เพื่อไปเสริมตรงนั้น
ไปเสริมกระดูก แต่พ่อมาดู ใบยอเนี่ยเขายังมีถึง350 มิลลิกรัม
ต่อ100กรัมเหรอคะ
100 กรัมของน้ำหนักของใบยอเขาเนี่ยเขาก็มีมากพอสมควรพ่อก็บอกว่า
ค่ะ
ต่อไปเนี้ยถ้าเรากินใบยอช่วยมันก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับแคลเซียมเข้าไปอีกในทางหนึ่งเพราะเราจะพบว่าคนแก่หรือคนชาวบ้านทั่วไปสมัยโบราณ เขาไม่ได้ขาดแคลเซียมกันเลยกระดูกเขาแข็งแรงจนแก่นี่ยังเคี้ยว อ้อยกุ้มกุ้มกุ้ม
เดินปลอ <chuckles>
ปลอเลยไม่มีกระดูกหักเดี๋ยวนี้นะ คนผู้สูงอายุนะพออายุมากล้มนิดเดียว
กระดูกแตกใช
กระดูกหักกระดูกแตก่ ก็มีนมโฆษณาอยู่หลายหลายหลายยี่ห้อเหมือนกันที่ว่ากินแล้วเพิ่มแคลเซียมหรือนมที่กินแคลเซียมโดยเฉพาะเพราะนี่ต้องกินแคลเซียมวันละ500คือจริงๆเขา
ค่ะ
อันนี้มันคือแคลเซียมคาร์บอเนต 1,250 กรัม
ค่ะ
แต่เมื่อเทียบเท่ากับเป็น แคลเซียมธรรมดานี่ก็คือ500 กรัม
ค่ะ
พ่อต้องกินเข้าไป มันก็ถือว่า ชดเชยไอ้สิ่งที่ สลายอยู่เรื่อยๆกับซ่อมในส่วนที่สึกหรออยู่บ้างจึงจะพออยู่ได้เล็บพ่อจึงค่อยแข็งขึ้นมา ฉะนั้นพ่อก็บอกว่าเฮ้ยต่อไปนี้ เราจะต้องหันมา กินสิ่งที่เรามองข้ามไปแล้วก็คือใบยอจึงมาคุยกันวันนี้ว่าใบยอเนี่ยเขามีแคลเซียมสูงมากฉะนั้นเขาก็จะช่วยเรื่องบำรุงกระดูก และที่ เมื่อกี้ตั้งแต่เริ่มต้นว่าเขามีวิตามิน A 40,000 นะ 40,000 นี่ถือว่าสูงมาก วิตามิน A นี่ก็เป็นตัวส่วนเริ่มต้นที่จะให้เกิด สาร ต่างๆในร่างกายของเราและโดยเฉพาะการต่อต้านสารอนุมูลอิสระ ก็สามารถที่จะช่วยได้มากเลย
อืม
วิตามิน A ก็มีประโยชน์เยอะหลายอย่างเลยบำรุงสายตาบำรุงประสาทบำรุงอะไรต่างๆในร่างกายเรา
ค่ะ
ฉะนั้นเราก็อยากจะมาคุยกันว่า ใบยอ เป็นพืชที่
มากกว่าห่อหมก
มากกว่าห่อหมก
<chuckles>
มากกว่าแกงอ่อมใบยอ
ค่ะ
ฉะนั้น จริงๆลูกยอให้เลยไปถึงลูกยอ จริงๆเขามีประโยชน์อยู่ทั้ง ใบทั้งรากทั้งอะไรนะแต่พ่อไม่ได้เป็นเรื่องยาพ่อก็ยังไม่ลงลึกไป
ไม่ค่อยเคยเห็นนะคะพ่อลูกยอหมายถึงว่า
เอาแค่ลูกยอลูกยอเขามีประโยชน์ไหมงั้นไอ้น้ำลูกยอตาฮิติเขาจะ ดังในประเทศไทยหรือขายแพงเพราะว่า ลูกยอนั้นน่ะ <coughs> มันมีลูกสุก แต่โบราณแล้วกินแก้เป็นลมเนี่ยดีมากถ้าสมัยก่อนนี่นะคนโบราณเนี่ยกินลูกสุกเนี่ยแต่ว่ากลิ่นของมัน มันจะกลิ่นมันจะ มันค่อนข้างจะเหม็นเพราะมันจะสุกมันจะกลิ่นออกรุนแรงหน่อยนึง
อืม ประมาณเทียบกับลูกอะไรได้อะคะพ่อ
กลิ่นก็คล้ายๆฝรั่ง
อ๋อ
คล้ายๆฝรั่งสุกมันจะกลิ่นของมันออกมันเป็นลักษณะเฉพาะตัวพวกผลไม้เนี่ยมันมีกลิ่นแต่ว่าถ้าพอกินไปเรื่อยๆหรือคนเคยกินก็กินได้คือมันไม่ได้เหม็นอะไรแต่ว่ามัน
ค่ะ ค่ะ มีรสหวานไหมคะ
รสมันออกเปรี้ยวๆนิดๆ
อืม พ่อสุก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะลูกยอ
แต่ที่จะได้ประโยชน์ตรงนี้ตั้งแต่พ่อเป็นเด็กๆก็คือ เอามาตำส้มตำ แล้วจะเกิดประโยชน์แต่คนรุ่นหลังนี่ก็เลยห่างไปจริงๆลูกของ
อืม
ลูกยอเนี่ยนะไม่ใช่ลูกสุกต้องลูกดิบอย่างเงี้ย
อันนี้คือสุก
อันนั้นจะสุกแล้วกำลังจะสุก
ถ้าเป็นสีขาวคือสุกใช่ไหมคะถ้าดิบคือจะเป็น
สีขาวจะสุก ดิบคืออย่างนี้
แล้วคือลูกเขาก็จะใหญ่แค่นี้เหรอคะพ่อหมายถึงว่า
ใหญ่แค่นี้เนี่ยนี่คือลูกเขาใหญ่อาจจะใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงถ้าเขาสมบูรณ์อะไรเนี่ยนะก็จะใหญ่กว่านี้นี่ถ้าลูกเล็กก็ขนาดนี้
อืม ค่ะ
แล้ว เอามาตำส้มตำนะใส่กับส้มตำเนี่ยนะจะทำให้ส้มตำอร่อยรสกลมกล่อมดีมาก
เปรี้ยวนิด
เปรี้ยวนิดๆหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของเครื่องส้มตำก็ปกติแต่เขาใส่ตัวนี้เราจะได้ประโยชน์ในเรื่องของวิตามินแล้วก็เกลือแร่ต่างๆเข้าไปเยอะมาก
ๆอืมที่พ่อพูดมาใช่ไหมคะ
ใช่พวกฟอสฟอรัสพวกแร่ธาตุต่างๆเนี่ยเขาก็ให้
แล้วเมื่อกี้ที่พ่อบอกว่าในใบยอค่ะมันมีโปร มีแคลเซียมมีอะไรเยอะ
วิตามิน A แคลเซียม
แล้วมันหมายถึงในลูกด้วยหรือเปล่าคะ
ในลูกเขาก็มีด้วยแต่ว่า
แต่ถ้ามันเปรี้ยวมันน่าจะมีวิตามินซีด้วยถูกไหมคะพ่อ
ถูกต้องคือพวกผลไม้พวกนี้เขามีวิตามินซี ถ้าเรานึกถึงอย่างนี้ แคลเซียมที่เรากินเข้าไปถึงแม้ว่าพ่อจะกินไปกินแคลเซียมคาร์บอเนตไป 1,250 มิลลิกรัมต่อวันหรือ500 มิลลิกรัมเนี่ย ถ้าไม่มีตัวอื่นช่วยเขาไม่สามารถจะใช้ได้นะ
ใช
ฉะนั้นโบ่ราณเขาจึงยังไงใบยอนี้ แคลเซียมพวกนี้จะต้องมีมันพวกวิตามินเอเนี่ยจะต้องละลายใน
น้ำมัน
น้ำมัน ฉะนั้นคนโบราณเขาไม่รู้วิตามินเอต้อง A D E K ละลายน้ำในน้ำมันเนี่ยเขาไม่รู้ แต่คนโบราณเรา ไม่รู้เขาคิดได้ยังไงนะว่าใบยอทุกชนิดที่จะไปทำเป็นอาหาร เขาจะต้องมีคู่กับน้ำมันไป ไม่ว่าแกงอ่อมหรือทำแกงกะทิแกง
มีกะทินิดนึง
มีกะทิเป็นมันเข้าไปเขารู้เลยว่าเพื่อจะให้มันเป็นตัวทำละลายวิตามินเอให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย
อืม
แล้วถ้าแคลเซียมล่ะ แคลเซียมเขาก็ต้องให้มี
ก็ต้องวิตามินอีใช่ไหมคะ
วิตามินซีเข้าไปช่วยแคลเซียมนี่ วิตามินซีเข้าไปช่วยแล้วก็วิตามินดี
อืม
พ่อก็ขาดวิตามินดีด้วย
อ๋อใช่เพราะว่าแคลเซียมจะละลายกับวิตามินดี
ฉะนั้น วิตามินดีเป็นตัวทำละลายพ่อก็ต้องกินแคลเซียมคู่กับวิตามินดีตลอดมา แต่วิตามินดีนะถ้ากินมากมันจะทำให้เลือดข้น
อืม
ที่จริงนะตอนที่พ่อไปใหม่ๆเนี่ยหมอจะให้กินวิตามินดี1เม็ดวิตามินไอแคลเซียม1เม็ดกินไปปีหนึ่งพ่อไปบอกหมอว่าเลือดพ่อข้นมากพอตรวจมานี่เลือดข้นหมอก็เลยว่าให้กินวิตามินดีช่วยละลายแคลเซียมนั้นน่ะอาทิตย์ละเม็ด
อืม
เพราะว่าไม่งั้น
เลือดจะข้นเกินไป
เลือดจะข้นเกินแต่ถ้าไม่กินแคลเซียมที่กินเข้าไปร่างกายก็ไม่สามารถจะใช้ได้ไม่ดูดซึมฉะนั้นการที่เรากินธาตุต่างๆเข้าไปบางทีมันจะต้องให้เข้าใจในส่วนประกอบของมันด้วยว่ามันมีการทำละลายฉะนั้นที่เรามาพูดถึงว่าต้นยอเนี่ยใบยอเนี่ย
ก็ไม่ดูดซึม ค่ะ ค่ะ
เรากินเข้าไปแล้ว มันครบของมันอยู่ในตัวว่าถ้าเรากินใบยอ ห่อหมกใบยอแกงอ่อมใบยอพวกนี้ถือว่าได้ไปเรียบร้อยหรือจะกินลูกมันก็มาตำเป็นส้มตำเราก็จะช่วยให้เราได้วิตามินได้แร่ธาตุจากลูกยอเข้าไปอีกอันนี้ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของคนไทย
ครบแล้ว
ตั้งแต่โบราณแล้ว อันนี้ก็เลยมาคุยกันว่าเฮ้ยวันนี้เราน่าจะต้องมาคุยกันให้ ลึกซึ้งลงไปนิดนึงให้ถึงประโยชน์แล้วก็แถม
ค่ะ
ไม่เราจะทำยังไงจะปลูกได้ไง
อืมปลูกยากไหมคะ
โอ้โห ไอ้ลูกยอสุกๆนี่นะเนี่ยถ้าพอมันสุกมันนิ่มนะนี่กำลังจะเริ่มจะสุกเนี่ยนะ ก็จะมาถึงขั้นการปลูกลูกยอ
ค่ะ
ก็คือปล่อยให้เขาสุกนี่นะพอลูกสุกเนี่ยข้างในนี่ก็คือ1เม็ดไอ้ตาหนึ่งเนี่ยคล้ายๆสับปะรดเนี่ยตาเขาเนี่ยนะ
เออกำลังจะพูดเลยว่าเหมือนสับปะรดมาก
เพราะถ้าเราดูตั้งแต่ดอกเล็กๆเห็นไหมเขาจะมีดอกออกมาจากหนึ่งตาของอันนี้เห็นไหมดอกบานสีขาวนี่เห็นไหม
ค่ะ
สีขาวนี่ก็คือหนึ่งตาที่จะเกิดหนึ่งเมล็ดในผลไอ้ประเภทนี้เขาเรียกว่าผลรวม
ค่ะ
เขามีดอกแต่ละดอกอยู่ในนี้เขาจะบานรอบลูกเขาเลยฉะนั้นมันก็จะมีเมล็ดอยู่ในนี้ เราก็ บี้ล้างน้ำผึ่งแดดสัก 3-4 วันก็เอาไปเพาะ พอเพาะเสร็จก็เอามาผสมดินขี้เถ้าแก่ปุ๋ยหมักทรายผสมกันใส่กระถางไว้ก็เอาไอ้นี่ไป
อืม
เม็ดนะใส่สัก2 เม็ด3 เม็ด2 เม็ด3 เม็ดอย่างนี้นะก็ขึ้นมาแล้ว
ปลูกง่ายถือว่าปลูกง่ายใช่ไหมคะ
อาทิตย์หนึ่งก็ขึ้นมาแล้วประมาณ1 เดือน ก็ขายได้แล้ว
อืม แล้วกว่าจะได้ใบที่เราจะไปทำอาหารนี่มันต้องใช้เวลานานไหมคะพ่อ
3 เดือน6 เดือนก็ได้แล้ว
ถือว่าเป็นไม้สูงไหมคะ
ต้นใหญ่โตเร็ว สูงไหมก็สูง 3-4 เมตรก็สูงแต่ว่า
อืม
ถ้าเราจะปลูกต้นยอเพื่อจะไปกินใบมันนี้เราจะต้องเด็ดยอดมันตัดยอดเพื่อให้เขาส่งพุ่ม
ก็ไม่ควรสูงมากใช่ไหมคะ
ที่พ่อปลูกไว้นี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนท้ายว่า ต้นมันไม่ใหญ่มากให้มันมีทรงที่เราเก็บได้สะดวกอยู่รอบๆต้นทีนี้ต้นมันที่เวลาที่เราปลูกแล้วเนี่ย ก็ปลูกในกระถาง มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยขึ้นมาแบบนี้เลยเงี้ยต้นมันจะขึ้นมาอย่างนี้เลย
ดูใบแล้วมันคล้ายๆเหมือนใบกระท้อนเลยอะค่ะพ่อ
เป็นพวกพืชใบใหญ่ แล้วใบของมันเนี่ย ที่เราบอกว่าเราจะต้องเด็ดใบขนาดนี้ไปกินฉะนั้นใบยอที่เขา เพาะจากเมล็ดเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยแต่เราจะพวกเก็บกินต้องให้มันโตขึ้นหน่อยนึง
อืม
ให้สัก50 เซนหรือเม็ดนึง
ยอดแรกเก็บไว้ก่อน
เขาจะแตกกิ่งของเขาออกมาเองทีนี้ใบยอเนี่ย ถ้าจะหาลูกมันไม่ได้หรือจะเพาะไม่ได้สำหรับผู้ชมที่อยู่แถบกรุงเทพ ก็เหมือนอย่างกับทุกเรื่องที่เคยพูดกันว่าพืชผักสวนครัวในเศรษฐกิจพอเพียง ไปซื้อได้เลยต้นละ10 บาท
ที่
สายบางบัวทองถนนกาญจนาภิเษกเขตบาง ตลาดบางค้อไปเรื่อยๆตลอดเส้นทางนี้จะมีขายต้นละ10 บาท10 บาท
ถ้าหาไม่เจอก็อาจจะโทรเข้ามาสอบถามเราได้
ได้ ก็ใกล้ๆบางค้อไอ้วัดบางค้อนะแถบนั้นจะขายเส้นบางบัวทองตลอดว่าเข้าไปพืชผักสมุนไพรเนี่ยจะมีเยอะมากก็ขายต้นละ10
ค่ะ
บาท10 บาท15 บาทใหญ่หน่อยนึง
แต่บางทีก็อาจจะต้องดูความใหญ่ความ
ใช่ราคาที่ว่านี่ก็คือ
ด้วยใช่ไหมคะ ไม่ใช่บางทีคุณผู้ชมไปถึงต้นเท่านี้แล้วบอกว่าพ่อบอกว่า10 บาทอะไรอย่างนี้
อันนี้คิดได้สองเรื่อง
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งก็คือที่เราจะไปซื้อเขาถ้าต้นเล็กในกระถาง8 นิ้วเนี่ย10 บาท10 บาท แต่ ถ้าเขาเลี้ยงใหญ่ขึ้นมา มันก็50 บาทหรือบางคนอยากจะเอาโตเลยเม็ดหนึ่งเอาไปเก็บ ใบกินได้เลยใจร้อนแล้วพ่อไม่ต้องคอยแล้วเห็นว่าวิตามินซีมันมีมาก
กินได้เลย สูงจริง
แคลเซียมมันเยอะก็ ซื้อต้นใหญ่เลยเขาก็มีขายต้นละ 100ก็มี
ๆค่ะ อืม
ขุดขายก็มี เพราะบางบ้านอายุมากแล้วโอ้ยรอให้เล็กๆไม่ทันใจแล้วก็ซื้อต้นใหญ่ไป ก็ขุดขายกันเลยก็มี ฉะนั้นราคาพวกนี้ถือว่าเป็นราคาที่ คนที่ทำเศรษฐกิจพอเพียง พิจารณาได้ที่พ่อบอกว่าสองทางนี่คือเวลาซื้อเขา และถ้านักเกษตรอย่างพวกเราอะทำไง ก็เพาะลูกยอ ไปส่งขายได้ในตลาดทั้งหลายแหล่นี่นะก็สามารถส่งขายได้ต้นละ10 บาท10 บาท หรือ เลี้ยงให้โต แล้วไปขาย
อืม ก็จะได้ราคาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง
ได้ราคา หรือปลูกไว้ในไร่เยอะๆแล้วก็ขุดไปขาย เพราะว่าบ้านคนที่จัดสวนเศรษฐกิจพอเพียงจัดสวนที่เขาต้องการพืชผักสมุนไพรไว้กินที่บ้านเนี่ยเขาก็ซื้อ
เพราะเดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมมากนะคะเวลาที่คนจัดสวนก็จะเน้นว่าขอมีมุมที่เป็นพืชผักสวนครัวไว้กิน
ใช่ใช่ทุกบ้านเลยพ่อกำลังทำให้ ที่มันโป่งนี่นะพ่อก็ มีพืชผักสวนครัวให้เขามุมหนึ่งพ่อก็ซื้อใบยอให้เขาแล้วนี่2 ต้นซื้อมาแล้ว เอาไว้ให้เขาแล้วก็พวกพืชผักทั้งหลายก็ไปซื้อมาจากตลาดบางบัวทองเนี่ยให้เขามุมหนึ่งเลย แต่เขาก็บอกว่าต้นยอก็เอาแค่นี้พอแต่บางบ้านเนี่ยเขาบอกว่าโอ๊ยเอามาแล้วต้องกินได้เลยนะก็ซื้อต้นใหญ่มาใส่
อืม
เข่งมาเลยแล้วก็มาถึงก็สูงท่วมหัวเลยเก็บกินได้แล้ว
ค่ะ
ฉะนั้นคนที่ทำเศรษฐกิจพอเพียงก็สามารถทำตรงนี้ขายได้ที่พ่ออยากจะบอกว่าเอ๊ะถ้าเราทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เราจะ
ขายต้นอะไรได้บ้าง
ขายอะไรได้บ้าง
นอกจากพริกกะเพรา
ใช่มันเป็นเงินได้แล้วไม้พวกนี้มันขายดีกว่าพริกกะเพรานะเนื่องจากขายทิ้งต้นละ500นะ
ใหญ่เลย
มันใหญ่500นี่ เม็ดหนึ่งก็ได้แล้วนะ500 บาทขุดล้อมให้ดีไม่ให้ตายนะอัดขุยมะพร้าวให้เรียบร้อยยกไปขาย
อืม
คนที่เขาปลูกบ้านจัดสวนเนี่ยเขาก็เอาแล้ว ต้นยอมันมีได้สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือ เรื่องผักสมุนไพร
ค่ะ
อาหาร สองคนที่จะปลูกต้นยอเพื่อเป็นไม้มงคลของเขาว่ามีคน
อืม
ยกยอ
ยกยอ
เยินยอ ยกย่องอะไรพวกนี้เขาจะเก็บไว้ในบ้านหนึ่งต้น
อืม
ดังนั้นก็ได้เรื่องสองเรื่อง
ก็คือเป็น ไม้มงคลด้วย
ไม้มงคลด้วย
กินได้ด้วย
กินได้ด้วย
มีประโยชน์ด้วย
แถมที่ต้องการก็คือ สุดๆก็คือแคลเซียมแคลเซียมสูงแคลเซียมสูงมาก แต่ บางคนบอกว่าใบยอเนี่ยในห่อหมกเนี่ย เดี๋ยวนี้บางคนเขาบอกว่าใบยอมันขมๆหน่อยนึงก็เลยไม่กินใบยอเอาผักกาดขาวมาใส่
ค่ะ อืม
เอากะหล่ำปีมาใส่หรือใบ
ใช่ใช่เราก็จะเริ่มเห็น
อะไรมาใส่ เริ่มเห็นก็เสียดายว่า เขาพลาดโอกาสที่จะได้กิน
ของที่มีประโยชน์
แคลเซียมที่จะไปบำรุงร่างกายเพราะในห่อหมกนั้นมันมี
กะท
กะทิช่วยละลายแคลเซียมให้
ิ
ซึมเข้าไปวิตามินเออยู่ในนั้นช่วยให้ร่างกายเรา ดูดซึมได้ง่าย
ค่ะ
ให้ได้ประโยชน์พ่อก็เลยบอกว่า มาเชิญชวนกันว่าใครที่ลืมห่อหมกไปห่อหมกใบยอแล้วไปใส่ผักกาดก็ลองหันมาใส่ ใบยอ
ใบยอ
แต่ทำห่อหมกมันยุ่งยากนะ ก็ ไม่เป็นไร เอาใบยอไปทำแกงอ่อมหรือแกงกะทิ บางคนเรียกอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้แต่ท้องที่บางอย่างก็คือแกงกะทิใบยอนั่นเอง ก็คือเอามาหั่นฝอยนะใบขนาดนี้
ค่ะ
นี่ใบขนาดนี้คือใบที่3ที่5เนี่ย จะใช้ได้โอเคขนาดนี้ยังใช้ได้อยู่เนี่ยอ่อนเขียวเขียวเขียวอ่อนๆ
จะเป็นมันๆเลยนะคะ
เขียวอ่อนมันหน้าฝนนี่ด้วยใบก็จะสวยแล้วก็ เอามาซอยซอยซอยแกงกับหมูก็ได้แกงกับปลาก็ได้ใบยอนี่
อืม เราสามารถกินสดได้ไหมคะพ่อใบยอ
ใบยอเขาจะขม ต้มต้องผ่านกระบวนการปรุงอาหาร
อืม ค่ะ
ใบยอนี่จะไม่ได้ทำเรื่องสดเลยน้ำใบยอก็ไม่ได้ทำ
ก็ไม่สดใช่ไหมคะ
แม้แต่ลูกยอที่ไปทำก็ต้องไปหมัก
ค่ะ
แต่ถ้า ลูกเนี้ยกินสดได้ก็คือมาตำส้มตำอันนี้กินได้ไม่ต้องไปปรุงอาหารแต่ถ้าจะ
ค่ะ
เอาไปต้ม แล้วก็ส่วนมากก็จะเอาลูกอย่างนี้ไปต้มเป็นยาขับลมเป็นยาแก้เป็นลมพวกบำรุงธาตุบำรุงหัวใจพวกนี้
อืม
กินได้
ก็คือตัวผลของเขาก็ยังมีประโยชน์
มีประโยชน์
นอกจากตัวใบ
มีประโยชน์ แม้แต่รากแต่ต้นพวกนี้ก็เป็นเรื่องยาหมดเลยนะ แต่ว่าพ่อไม่ลงลึกเรื่องยาก็ไม่พูดถึงเพราะว่าเรามาคุยกันเรื่องพวกอาหาร
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พืชผักสมุนไพร
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีต้นจริงให้คุณผู้ชมได้พอจะเห็นภาพไหมคะว่าเวลาที่มันโตขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะกว้างจะใหญ่สักประมาณแค่ไหน
อ๋อที่บอกเมื่อกี้นี้พ่อบอกสูตรแล้วว่าคนที่จะปลูกต้นยอก็มีที่ให้เขา2 ตารางเมตรเนี่ยเขาโอเคแล้วต้นหนึ่ง
แล้วความสูงถ้าเราไม่ตัดกิ่งหมายถึงว่าพ่อบอกว่าเราต้องตัดกิ่งข้างบนใช่ไหมคะถ้าเราไม่ตัดเราปล่อยให้เขาโตขึ้นไปเป็นเหมือนมันก็จะใหญ่เหมือนมะม่วงอะไรอย่างนี้เลยไหมคะพ่อ
ใช่ เขาก็จะโตขึ้นไป ประมาณ สองไม่ถึง เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง
อ๋อก็จะเป็นเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก
ประมาณ2-3 เมตรแค่นั้นแหละ ไม่ได้โตมาก แล้วเราก็ เก็บกิ่งข้างๆเขาไปแต่ถ้าเขาปลูกไว้แข่งกับต้นไม้อื่นเขาก็พยายามจะสูงขึ้นฉะนั้นเราก็ต้องตัดยอดถ้าตัดยอดมันจะแตกกิ่งติดดินเลยที่พ่อปลูกไว้นี่นะกิ่งเขาจะแตก
ค่ะ อืม อ๋อก็จะเป็นพุ่ม
พุ่มติดดินเลยพุ่มอยู่อย่างนั้นแหละแล้วเราก็เก็บได้สบาย
ค่ะ
ทีนี้ที่พ่อย้ำก็คือว่าอย่าปล่อยให้เขาสูงเกินไปตัดยอดเขาเลยแล้วเขาก็จะแตกแล้วเราจะต้องกินใบเขาจะได้เก็บง่ายไม่งั้นมันจะเก็บไม่สะดวก
อ๋อ เพราะว่าถ้ามันสูงเกินเราก็จะเก็บไม่ถึงอีกอยู่ดี
ใช่แล้วจะไปเก็บมากินอยู่บ่อยๆก็บางทีก็ใช้เด็กไปเก็บมั่งหรือว่ามันสูงอะไรต้องไปสอยถ้าไปสอยก็ต้องหักกิ่งมันก็เสียดายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเตี้ยๆอย่างเงี้ยเราก็ตัดยอดตัดยอดพอตัดยอดหรือว่าตัดใบเข้ามาเงี้ยมันก็แตกออกมาได้เรื่อยๆเราก็สามารถเก็บกินได้ตลอด
<chuckles> ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างนี้สมมุติว่าคุณผู้ชมเล็งเห็นประโยชน์แล้วอะค่ะ โดยปกติแล้วตามท้องตลาดทั่วไปมันมีขายไหมคะพ่อ
มีบ้างแต่ไม่มากเนื่องจากว่าคนที่พ่อบอกแล้วว่า
อืม
คนเนี้ยไม่ค่อยจะนิยมลืมไปสองมันเป็นผักพื้นบ้าน
ค่ะ อืมอาจจะยังไม่ค่อยเล็งเห็นประโยชน์เท่าไหร่
ใครจะทำใครจะทำก็ต้องไปหากิน
ค่ะ
ไปหาเก็บมาทำเองไม่ก็ไม่มีที่ซื้อ ฉะนั้นพ่อก็อยากเชิญชวนว่า ให้ปลูกกัน
สักบ้านละต้น
แล้ว แล้วส่งขาย พวกแม่ค้าเขาก็จะได้ซื้อได้พวกที่ทำห่อหมกหรือคนที่จะปรุงอาหารร้านพวกเฟสมาร์ททั้งหลายเนี่ยเอาใบยอเนี่ยเก็บแล้วก็แพ็คใส่กล่องเพื่อให้เขาเอาไปปรุงอาหารได้
อืม
เพราะต่อไปนี้คนที่รักสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของแคลเซียมเรื่องของกระดูก
ก็จะหันมาสนใจเรื่องใบยอละ
วิตามินเอ ครับจะต้องหันมากินใบยอแล้ว กระดูกจะได้ไม่ผุไม่พรุน
อืมเพราะว่าอย่างบางคนได้ยินมาว่า แพ้นมไม่สามารถกินนมได้เป็นแบบท้องเสียไม่มีตัวย่อยก็หันมากินใบยอทดแทนตัวนั้นได้เลยนะคะ
นี่แหละมากินใบยอได้เลย ใช่ คนที่มีอายุมากแล้วไม่เคยกินนมมาเลย ในท้องเนี่ยในกระเพาะเนี่ย คือนมเนี่ยมันเป็นแลคโตส
ใช่
ถ้าไม่ได้กินมานานแลคเตสหรือน้ำย่อยแลคเตสในท้องเนี่ยในกระเพาะเนี่ยไม่มีฉะนั้นเมื่อกินเข้าไปจะท้องเสียนานมากเลยกว่าที่เขาจะร่างกายเขาจะปรับเพราะเขาไม่ได้กินนมมาฉะนั้นก็กินนมไม่ได้กินท้องเสีย
อืม
ก็
หันมากินใบยอ
หันมากินใบยอแต่กินใบยอในรูปของกับข้าวทำอาหารกินอะไรเงี้ยก็จะได้แคลเซียมมากขึ้นเพราะมันมากกว่านมถึง3เท่าฉะนั้นอาทิตย์หนึ่งกินครั้งหนึ่ง
สักครั้งหนึ่ง
อาจจะเป็นแกงอ่อมใบยอก็ได้แกงกะทินะหรือจะเอาใบอ่อนๆนี้ไป
ค่ะ
ลวก ต้ม
กินน้ำพริก
กินกับน้ำพริกก็ได้ หรือเป็นพวก เป็นผักเครื่องเคียงก็ได้นะลวกน้ำนะที่วางเหมือนอย่างกับพวกแครอทข้าวโพดอ่อนอะไรพวกนี้นะ
อืม ค่ะ
วางเครื่องเคียงกินอาหารพวกนี้เข้าไปแล้วมันจะช่วยให้ ได้แคลเซียมมาก
ค่ะ
แล้วก็วิตามินเอสูง วิตามินเอนี่สูงมากที่เขาบอกว่านมมันสูงแล้วนะนี่มันสูงกว่านม3เท่าตัวฉะนั้นถือว่าเป็นพืชที่
อืม
พ่ออยากจะมาเชิญชวนกัน
แล้วอย่างตอนนี้ในไร่ของเราปลูกไว้ประมาณกี่ต้นคะพ่อ
ปลูกไว้2ต้น
อืมก็พอกินแล้วนะคะพอมาทำกับข้าวได้
พอกิ นแล้วต่อไปนี้พ่อก็จะเก็บไปกินเรื่อยๆเพราะเพิ่งจะมาศึกษาดูโอ้โห
ค่ะ มีประโยชน์มากจริงๆ
แคลเซียมมันสูงมากเรานี่นานๆก็กินห่อหมกทีนึงเราก็ซื้อห่อหมกเข้ามาต่อไปนี้เราก็
ค่ะ
เก็บใบยอของเราไปแกงเพราะก็กะว่าแกงกะทิกินกะทิเราก็ไม่ค่อยกลัวเรื่องคอเลสเตอรอลเท่าไหร่เพราะว่าเราออกกำลังกายแล้วเราก็มี
ค่ะ
passion fruit หรือเสาวรสกินเข้าไปช่วยก็อยากจะฝากถึงผู้ชมอีกนิดนึงนะครับว่าผู้ที่ชมรายการแฟนรายการของเราก็ติดต่อเข้ามาหาผมเยอะในเรื่องของปัญหาการเกษตรก็ยินดีตอบนะครับแต่ว่า คนที่อยากจะมาเที่ยวในไร่ผม ก็บอกว่าหน้าฝนเนี่ย มันยังไม่ค่อยพร้อมนะครับ ยังไม่พร้อมที่จะเข้ามาเที่ยวชมแต่ว่าถ้าผ่านฝนไปแล้ว มันก็พอดูได้แต่ก็บอกว่าของเราไม่ได้เป็นไร่เหมือนกับสถานีฝึกหรือว่าไร่ที่จะให้ดูอะไรเท่าไหร่นะครับก็มีเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของส่วนตัวนะครับฉะนั้นก็ถ้าอยากจะมา
เราก็ยินด
หลายๆคนก็ยินีดีที่จะมาแต่ไม่ต้องคาดหวังว่าจะต้องเจออะไรให้เยอะที่เราบอกแล้วว่าพืชผักทั้งหลายมันมีเป็นฤดูของมันตอนนี้เรามีต้นยอให้ดูพอท่านมาอ้าวลูกยอไม่มีแล้วอะไรอย่างนี้ <laughs> มันก็หมดไปแต่มันมีผักอย่างอื่นขึ้นมาตามฤดูกาลเขาก็หมุนไปนะครับอันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่สนใจอยากจะมาเที่ยวไร่ของเราไร่เกษตรสีทองอยู่ที่ไหนเราก็รู้ว่าอยู่อำเภอเมือง
<laughs> เพราะเราปลูกตามฤดูกาล ค่ะ นะคะ ถ้าผ่านมาก็แวะมาได้
แวะมาได้ครับมาเที่ยวกันถ้ารักทางเรื่องการเกษตรก็มาครับสำหรับวันนี้ของเราก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันคราวหน้าเรื่องอะไรก็ค่อยว่ากันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราเกษตรกรกสิกรรมถาวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
ก็ปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาพามทำไป พลค่าเรียกประชาชาติไทยแม่โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหารของเราโลกนับเข้าว่าเราเลิศล้ำ